สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
กับทะเลบ้าวดำครับ
โอ้ยมาหาหมุนกันต่อค่ะพอนี่มีอยู่ เพิ่นลงมาแต่ว่าเพิ่น เอาสูงที่บ่อนลงดูสนอยไงบ่ำเอ้ย โอ้ ตกใจเลย อืม หนึ่ง สามเนาะแต่ว่ามี ท่านบ่ขึ้นรุ่นนี้ก็สิบ่เหลือบ่ เอามาหาโอ๊ยโอ๊ยตกสวยตกสวย
อืม ในคักในเนียเนาะ
อืม ลงน้ำเดี๋ยวแบบ เอาเอาลงกัน อย่าพึ่งเด้อ
ได้บ่เถอะ โอ้น้องงามตัวนี้
เป็นงามๆอยู่
สองละ
นอนนี่ นี่มันกำลังงาม แต่มันยังมีแบบนั้น
ถูกแล้วถูกแล้วเออ
สามนอนงาม
ตัวน้องงามไป
อืม โอ้ย
สามหกสามคนอยู่ตีนน้ำวันนี้ครับพี่น้อง
ขึ้นกับเบิ้งถึง
หมุนครับหมุนหมุน
โอ้ยเดี๋ยว พี่น้องเบิ้ง
สามนอนี่
งามบับ
งาม ไป
ตามเนาะค่ะกับว่าแม่นเรื่องง่ายแต่ว่ากะว่าแม่นเรื่องยาก
มันเป็นเรื่องยาก
ที่เขาเจ้าบ่ได้เนาะ เขาเก่าให้ได้ค่ะ นี่ละพูดนะพี่น้องมาเลาะแขมสวยนี่ไปเนาะค่ะ
ไปครับ อย่างนี้งามไหม ถึงปะ ถึงปะถึง
เป็นนออันนั้นดิ นอออกมาแล้วเพิ่นโคตร
นี่สวยไป
นี่
มันจะมีเหตุผลถามเนาะ
อืม ก็เกิดให้จะแกงแน่เนาะ พูดนะโอ้ออกลายเยอะไปเลย เมา ไป สองแนว
งามอยู่นะ
นี่ นออยู่กับน้ำ
รุ่นมนเอาสุกอครับพี่น้อง
มันเหมือนมัน
รุ่นมาเลี้ยมเอานี่ครับ
อืม มันเหงาเมื่อ ข้างหน้าหน้าพุ่นอีกสองนอน พุ่นอยู่ข้างนอกพุ่น หลังน้ำพุ่น นอนคือยังงามอยู่ที่ฝั่ง เนาะ จะได้เด้ นี่คือ เนาะ นี่จะเป็นคอลายพวก สลายนอน นอกเหนือจากใส่ตีมือแล้วก็ต้องใส่พลังเนี่ยเพราะว่าต้องดึง สองนอนั่นก็โดไปหางสวยผลปะ สี่นออยู่ค่ะ
ที่นอนครับ ต้องไปเส
สี่นอก็ ยังสองนอน รวมยังงามอยู่
ลงน้ำมันบ่
โอ้ย ตกน้ำไป นี่แหละค่ะเพราะนะ เพราะว่า นี่ก็ เพิ่นขึ้นละ ซุ้มเหลือ
เหลือเพิ่น
อืม ตอนแรกคาดการณ์ว่าเพิ่นจะเฮ็ดนาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาเนี่ย คันแม่นเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นสิซุ่มดี เพราะว่าเพิ่นดูดน้ำขึ้นมา น้ำมันสิซึมลงสวยจังซี่ ก่อมันอยู่ริมสวยพอดี สิฮอดพอดีเนาะ ไปค่ะพุ่นไปนาค่อยหาไปนี่ล่ะได้มาแล้วเด้
ตีน้ำไป พุ่น ก็จะได้เลยครับพี่น้อง นี่
นอนหนึ่ง ไปกลับบ้านกันค่ะไปเอาอยู่กอเราตื่มค่ะว่าจะมาเบิ่งปลานี่ไฟใหม่เมื่อพี่น้องขาพุ่นน่ะ ดู ไฟใหม่เมิดเดี๋ยวกัดถือน้ำเพิ่นสูบไปนี่ละปะเนี่ย หรือเพิ่นอาจจะเฮ็ดลาก็ได้เนาะมึงดูพุ่นน่ะ ถือน้ำบัดนี้ไปนี่ละ เพิ่นสิออกหน่อไม้ไฟใหม่ โอ้เพิ่นมากวนมันเสียงอยู่ตอนนั้นเนาะ ไฟใหม่เมิดพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ ไปกลับบ้านค่ะ มันจะไม่เต็มหม้อเราก็มาเอากออยู่เราตื่มนะคะเบิ้งพี่น้องพุ่นน่ะ จวดทวดขึ้นมาอีกแล้วเอาให้เบิ้งก้อนดอก
เดี๋ยวดิ
ค่อยสิตัดพี่น้องคะสะอาดดีเนาะ
อืม
เลือโตนเพิ่น เลือโตนตรงไหนสิ จักสิออกใส่ไปไหนพี่น้อง สิพากันออกใส่มิจะต่อโพด มึงดู สิพากันเอาออกใส่ไปไหนมิจะต่อกระดอกกระเดืออะไรน่ะ
นี่
น้อมื่อน่ะขอยเหยียบว่ามันบ่ขึ้นเลยบ่บังโอนเด็กก็โดขึ้นมาละ ตรงนี้ป่ะออกใส่ละพี่น้อง อืม งามมากเอ้ยกำลังงามสิปาดเอาเมดเลยมันเป็นสุดไปค่ะ นี่เขาก็ต้มไปครับ อืม สอนบ้าสะอาดสะอาด มาเบิ่งนอนนี่คือนะ ดู อาดอยู่คืออย่างนี้พี่น้อง เราไม่เสริมจะออกเสนะปีนาเนี่ยเบิ้งนะแม่เบิ้งเนี่ยมีแต่ต่อเป็นด่านเมื่อแต่ว่าก็ออกมาได้อยู่นี่แหละเนาะนะ อืมเบิ้ง พูดน่ะ อืมอ่อนๆนี่มันน่ะ อืม ดู หามาออกจนได้เพิ่นน่ะ แล้วมันอยากออกเนาะอืม อ่อน อืม แอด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 แล้ว อืมโอ้ก็สิได้เล็มอีกคือเก่าแล้วเนี่ยบอมเอ้ย
พูดนะเนียงครั้งนี้
อืม เบิ้งเดี๋ยวขอเอานี้นึงกัน นี่ปาดออกหมดแล้วค่ะบ่ให้ไงอันใดบ่สมบูรณ์ ไม่แย่งหมูไงล่ะกะหกก่อพร้อม ต้องเฮ็ดก่อแบบนี้ไว้ โล่งๆว่าเฮาอยู่ใกล้หม่องเฮาอยู่เนาะ หกหลายมันสิบ่อันแล้วก็ แต่อยู่ ย่านงู อืมพี่น้อง ฮ้อนไปน้ำแล้วเพราะว่า ซุมนี้จะเสริมฮ้อนมาตับอันนั้นเรียบร้อยหมดละ สิลงหมอรถ อืม อืม
พอดี
อืม อืมเอาออกคือเก่าละ นี่สิบ่ควยหมอซะดิ อืม อืม พาพี่น้องไปเลาะว่าสิโดนคันซาไปหาต้นไม้บ่โดนหรอกค่ะเพราะว่าเฮาไปก่อหน่อไม้โลด แต่ว่าพาไปเลาะเบิ่งเห็ดขม เพื่อเพิ่นออกเนาะ เพื่อเพิ่นออกก็เสียดาย เต็มกระตาบ่ถือว่าเป็น
ใกล้ซูชิ
เกือบเต็ม อืม แต่ละอยู่กลางนี้บ่แบบ
พุ่น
อยู่กลางนี้ที่แต่ว่าสิ
แหนง
สิได้เลืออันหยังออก เป็นใบน้อยเพิ่นเนี่ย เพราะมัก ให้เพิ่นสะอาดเลย รายได้เล็กๆน้อยๆค่ะ ขายกันเทื่อละสองสามร้อย รวมกับหน่อไม้เขาไปหามาน้ำแน่น่ะ แต่ว่าก็ยังดีกว่าเพิ่นสิเกิดมาเป็นยาคือตอนยังก็หกซื่อๆคันผู้ลางคนเพิ่นก็บ่รู้จักขายอีหลีเด้ค่ะ แต่ว่าเฮาเป็นแม่ค้าเนาะ เฮาเป็นแม่ค้าอหย่างพอขายได้แน่ เฮาก็ได้ ถ้ามันขายได้มันก็ได้เงินโลด แม่ค้า มีเงินพอได้ซื้อไก่ซื้อหยังนี่ล่ะ หมดบ่สะดวก อืม อืม อืมเต็มไปแท้ อ้าวพี่เถอะ มันจะถึง
มีบ่
นี่ป่ะ
เนี่ยแหนงหน่อย
หมดเด้อลูก อืม เอาให้หมดโอ้นอนนี่เธอบอกสิจงดิเนาะมื้อนั้นเนาะ
เออ เห็นเป็นโฮมแหน่ แดดส่อง
อืม บ่มีเดะบ่มีโฮมอีหลีแล้วเพราะว่าเอาออกเพิ่นหมด นั่นละไปก็เหลืออยู่เรื่องลุม นะพี่ อืม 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 ต้มได้หมด หุ่นเรื่องเรื่องกะหลายอยู่ที่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นออกอยู่จังว่า เบิ่งก่อลุมตื้มกัน ไป ก่อลุมบ่ออกปานใด อย่างนึง ก่อนนั้นมีบ่บัง หมดแล้ว เอาหมอมาโลดไปนี่ มามาเบิ่งวิธีต้มหน่อไม้เฮาผุ่นข้ามือนี่หืพี่น้องคือว่าแซ่บคือว่าหนัวแฮะสาวเสริมต้มหน่อไม้ต้มแบบใด มันแซ่บลื่นบ้านเพิ่นแฮะค่ะ <laughs> โอ้ยพุทธโคตรสีบัดเดียวอีหยังก็ แซ่บอีหลีนี่ล่ะสาวเสริมของเจ้าน่ะ เบิ่งเด้อแม่ค้าหน่อไม้ก็เลย ดังไฟก้อนนี้แรกเนี่ยค่ะ เนี่ยอ้อยไฟเฮาก็ง่ายๆโลดเอาอยู่ก่อไผ่นี่ ใบเพิ่นเนี่ยค่ะ อืม ติดบ่ติด อืม ใส่แง่กันมันสิบ่ติด อืม อ่าบัดนี้ เอาหน่อไม้ลงหม้อบัดนี้ค่ะ อืม เด้อค่ะเขาก็ข้างน้ำ หน่อไม้ลงไปเลยนี่เถอะเอาให้พี่น้องเบิ่งแน่ หน่อใหญ่ไปลุม อืม อืม หน่อไม้เราก็ต้มได้เลยนะคะ หน่อกระสะ กับหน่อกอเรานิดหน่อย เพราะว่าเราจะแกงตอนใดก็ได้ยุดอก แขวนไว้ยุบนอีกยุ อันนี้เอาต้มไป ขายเมื่อละร้อยสองร้อยก็ยังดีเนาะค่ะหามาละ
อืม
อืมอืมอืม
ได้หลายก็มันพุ่นบ่นี่
อืม เนี่ยก็แบบ
ได้หลายก็มันพุ่นนี่
เออหน้ามาใส่อีกค่ะ
นี่ลุกแล้วครับ
เดี๋ยวพี่น้องนะใบเตยลงไปค่ะ ประมาณสี่ห้าใบหรือว่ากำนึงก็ได้ อืมเอาซ่อนไปแล้วมาบะเออกะเอารถเด้อ เกลือเด้อค่ะเกลืออันเนี้ยพี่น้องได้หลายกับสิเค็มเด้นสิบ่นัวเด้ สิเค็ม อืมพอดี นี่ชูรสเอาลงไปซ่อนเดียวพอค่ะ ซ่อนโต๊ะหนึ่งเด้อพี่น้อง มันจะเข้ากับหน่อไม้รสดอกค่ะมันจะแบบนัวรสแค่นี้ก็จะเป็นหน่อไม้ที่แบบเอิ้นว่าอย่างก็ หน่อไม้ที่หอมแล้วก็แซ่บแล้วบัดนี้ค่ะก็จะเป็นรสชาติที่แบบเอิ้นว่าอย่างล่ะ เพราะเป็นหน่อไม้ต้มธรรมดาเป็นหน่อไม้ต้มที่กลมกล่อมแล้วก็นัว เคล็ดลับง่ายๆ
อันนั้นมุมไม่ใช่
เอฟซีบอกเนาะ พันพี่น้องแบบว่าเอิ้นว่าอย่างก็
กันล้มเนี่ย นะ
พาหมอยุบเลย อืมเคล็ดลับง่ายๆที่ เอ ซี บอกเขามานำค่ะตะกี้เขาก็บ่เคยใส่ดอกบอกก็เบ้าซะ เขาก็ว่าหน่อไม้คือซื้อเนาะมันก็สิแซ่บรสดอกสั่นบัดนี้กะพอตะได้ใส่ไปละกะอันเนี้ยก็ อันนั้นเขาค่อยมาล้างให้ลูกค้าอีกเด้ค่ะบ่แม่นว่าซำนี้แล้วมันจะแล้วเศษหมอกเศษไม้จังซี่เขาต้มไปโลดต้มไปเรียบร้อยแล้วบัดเขามาซ่อมคือเสริมเฮ็ดทุกเทื่อน่ะมาซ่อมมาตกแต่งมาหยังล่ะมันก็งามสะอาดไปเพราะเขาเปลี่ยนน้ำตั้งสองเทื่ออีกเนาะคันต้มเรียบร้อยแล้วอยากให้หน่อไม้บ่ขิวควันไฟก็พยายามหาฝาหม้อมาปิดให้ดีๆค่ะควันก็สิบ่นั่นจ้ะนี่ผู้ลางคนตะกี้มันต้มใส่ปิ๊บเนาะ บัดนี้หน่อไม้มันสิกระโดกลายปิ๊บมาจังซี่ค่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันถือควันแล้วมันจะเป็นกลายเป็นหน่อไม้ขิวควันนะค่ะแต่ของเขาเนี่ยรับรองได้เลยว่าขิวหอมพร้อมพี่น้อง เด้อค่ะเคล็ดลับนี่ง่ายๆโอ้ยเดี๋ยวก็เอาใส่กระเด็ดออกเลยเนาะเคล็ดลับนี่ง่ายๆง่ายๆพี่น้องค่ะเฮ็ดโลดรับรองหน่อไม้ขายดีหน่อไม้เฮาน่ะแซ่บหน่อไม้เฮาน่ะแซ่บหน่อไม้ขายดีแน่นอนหน่อไม้ขายดีหน่อไม้แซ่บแน่นอนค่ะผู้ใดเฮ็ดสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องพาไปหาหน่อไม้มาและกะได้นั่นเนาะค่ะได้นี่ละหม้อนึงบ่เต็มดอกแล้วก็มาตัดเอาอยู่ก่อเฮานี่ตื้มต้มใส่กันไปเพื่อได้ไปเลาะอีกเนาะค่ะได้ร้อยสองร้อยก็ยังดีดีกว่าบ่หาเนาะพี่น้องว่าบ่นั่นได้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เบ้าหน่ะสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ